สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ของบ้านเราค่ะ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ซึ่งทำให้บ้านเรามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนัก ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะ และคิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากแชร์และกดติดตามด้วยค่ะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหน เขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมบอกอำเภอและจังหวัดของทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย